ดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราเด็ก Channel
สองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel พ้อกันยามค่ำตอนค่ำๆน้องพิมพ์ทำอะไรคะ
กินมาม่าค่ะ
กินมาม่ากับอะไรคะ
กับไก่
ใครทำให้
นี่กับ
เมียกาบทำให้อร่อยบ่
อร่อย
อร่อยก็กินเยอะๆนะคะ แม่กาบทำให้บ่ อร่อยมากไหม
ของแม่ปาก
ฮะ
ยุงไล่ไหล
ยุง <laughs> ฮะ ยุงอยู่ไหนคะเยอะ ยุงอยู่ไหนคะ
ยุงอยู่นี่ค่ะ
ยุงเยอะเลยเหรอ
กูเกิดอยู่ Channel ค่ะ
ไม่ต้องไอ้นี่เลย
มากินมาม่าค่ะ
อร่อยบ่คือนอนกินลุกขึ้นนั่งกินดีๆดู
มันจะเป็น
เอาพัดลมขึ้นมาให้น้องสิ คนสวย เปิดเบอร์หนึ่งก็พอลูก เด็กน้อยกินข้าวยามแลง กินมาม่ากินเองไม่ต้องป้อน อันนี้3 ขวบ ตอนนี้เดือนหยังกับเดือนเก้าอ่ะ
ยังไง
3 ขวบ 8 เดือน3 ขวบ 8 เดือนแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ ถ้า4 ขวบนี่คงอาบน้ำเองไม่ต้องให้ใครไอ้นี่เนี่ย อาบบ่เกี่ยงไหมบ่
อาบบ่ร้อน
อาบบ่ร้อนเป็นยังไงอาบบ่ร้อนน่ะ
เจ้าเหนียว
จ้า เสื้อก็สวยเนี่ย
บ่ล้างตีน้ำ
ไผบ่ล้างตีน
พี่จอย อาบน้ำ
พี่จอย <laughs>
น้ำล้างน้ำเนี่ย
ตักเอาเลย ตักเอาเองค่ะคนสวยจริงแล้วนางหิวน้ำแล้วนางก็จะตักน้ำเอง เอาแต่น้ำนะลูกไม่เอาก้อนน้ำแข็ง นั่นละ อร่อยไหม
เฉียวเย็น
<laughs> นางบอกว่าแค่วเย็น แก้วเย็นค่ะแก้วเย็นกินดีๆลูกกินดีๆกัดออก ซดคำใหญ่ๆตีล่ะ แข้วเย็นแกว่า
แข้วเย็น เก็บน้ำไปด้วย
เด็กน้อยหน้ามึน เด็กน้อยหน้ามึน
ไปหน้ามา
เด็กน้อยหน้ามึน เด็กน้อยหน้ามึน
กินมันเบิด
เอาดูดเข้าไป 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 อันนี้คืออาหารค่ำวันนี้
อร่อยปะ
อร่อยปะ
เฮ็ด เฮ็ด
เออ อร่อยมากค่ะตัว
อันนี้ไม่กินมาแล้ว
จ้า อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
โอเค
ไม่กินมาแล้ว
จ้า
ไม่ดู
โอ้ มื้อนี้บ่เอิ้นแม่นก็มีเลย
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เอามาให้ดูพัฒนาการของเด็กน้อยคนหนึ่ง กินข้าวเองได้ นางบอกนางสุดยอด ทำยังไงสุดยอด ทำดีๆ สิ สุดยอด โอเค อ้าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้สองเฒ่าเฮ็ดคริป Channel บ๊ายบาย